สวัสดีค่ะอยู่กับช่องแม่ป๊อบน้องอรินนะคะ ดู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 ทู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  ทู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 ป้าค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูแม่ซากุระแล้วก็น้องทุนหัวนะคะ น้องทุนหัวไป
ไปได้ไปเลย เดินไปเลยปะ
อุ้ยทางนั้นไปไม่ได้
ไปแล้ว
<laughs> ทางนั้นวงศานะคะ ไปไม่ได้นะคะทางนั้น
องศา ใครมาขโมยก็โดน กระทิงไล่
นี่คือทางเดิมของน้องทุนหัวเอง แล้วก็จะมุดไปเอายังไงล่ะ
มันก็ง่ายเลย
อึช ไปค่ะ โอ้เพียวๆเลยเรา นี่นะคะ อยู่ไม่ไกลกันค่ะอยู่กันแค่นี้เอง
โอ้ย จนหัวนอน พี่ตาว่าถึงไม่ต้องนอนเวลานี้
เสียงเหรอ
จำได้ พี่เป็นเกลือของเขาพี่จำได้
เสียงใคร เสียงใครอะ
พี่เป็นเกลือของเขาจำได้ ดูนะเขารู้สึก
<coughs> เอ้า
ฮ่า
อ้าว หลับปุ๋ยเลย
โอ้ตุ๊กตา หายใจไว้เลยนะ ไอ้น้อยอย่างน้องมันผิด มันจะ เราไปวางกิน
โอ้ หลับปุ๋ยเลยค่ะ
บางทีปกติแกนั่นแต่พี่เนี่ยเกิดแก้ว พี่คือตุ๊กตาเขาเลยเรื่องบุญพี่ คือแบบ
เฮ้ย หลับปุ๋ยเลย
กินน้ำก่อน
โอ้ นี่คือของเล่นของทุนหัวใช่ไหม ดูทุนหัวหลับปุ๋ยเลยอ่ะ <laughs> หลับปุ๋ยเลย ทุนหัวหลับเก่งนะคะ ทุนหัว แน่ จะลามาในจานแล้วดิ
ขอไม่ได้
โอ้ดูหลับ หลับได้อย่างสบายมาก
โอ้ย โอ้ย ใจทุน
นี่คือของเล่นของเขา <laughs> ใช่ไหม
แต่พี่คือของเล่นของอริน
นี่คือของเล่นของอลิน
เดินทีมทุกวัน
โดนทีมทุกวัน
เอาฟุตบอล
นี่ค่ะ โอ้
ฟุตบอลนี่ก็มี
ขึ้นหัวเล่นไหมเนี่ย สุดยอดเลย เนี่ย
เอาไว้ต้นหัวขี่
หลับไม่สนใจอะไรเลยล่ะ <laughs> ไอ้เกลอเราหลับปุ๋ยเลย นางหลับเก่งนะคะนาง ถ้าอยู่กับอลินก็ไม่ค่อยหลับอลินชอบชวนเล่น ใช่ไหม อลินชอบชวนเล่น เหรอตกใจหมด หลับสบายมากเลยอ่ะ คิดถึงอลินบ้างไหมเนี่ย
ฟันเนื้อหรือ
ฝัน
ฝันละเมอ คิดถึงเธอตลอดกาล
ไอ้ยะไม่เคยไม่ขนาดมาขนาดนี้ยังไม่ตื่นอีก ไม่รู้จะว่ายังไงละ
โอ้โห หลับเป็นปุ๋ยวิ่ง
สุกุระอยากกินอะไร อยากกินอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรให้กินเลย จะกินเตียงเหรอ ฮะ เฮ้ย แน่ซากุระได้ขวดไป เอาไปเหยียบแล้วก็ เอ้าเราไม่เข้าใจว่าทำไปเพื่ออะไร นะคะเดี๋ยวเราจะไปละ เดี๋ยวเราจะไปทางนี้ดีกว่า นี่นะคะเป็นที่ที่วงศาอยู่ ตรงนั้นก็จะเป็นน้องพลอยแล้วก็วงศา อ่ะเราไปทางนั้นดีกว่า พิษ โอ้ ทะลุมาหลายช่องทาง โอ้ตรงนั้นเป็นสามหนุ่มค่ะ สามเภาทองบุญชูแล้วก็ติงลี่นะคะ นี่สามหนุ่ม โอ้แดดส่องมาสวยมากเลยอะ <laughs> พลอย กินหัวหารนะคะหัวหาร
อุ้ยกันเองช่วยบ้านเลย เนี่ยไม่กันเองไม่คิด โอ้กันเองไงอาสอ
พี่ไม่กินหมอกี่ อยากต่อ
อยากขาย
แพตตินะ ขนาด
ยังเอ็นลุกลงดู
หัวอาหารนะคะ หัวอาหาร อร่อยไหม ไม่นอนจานดันไหว หมดคลุเลยนะ เรือไตป๊อปเหรออลินดำต้นกล้วยค่ะ อุ้ยดู อุ้ย เดี๋ยวจะไปหาแล้ว เดี๋ยวรอน้องพลอยกินอันนี้เสร็จก่อน รอโคเอาก่อน หมดยัง หมดแล้ว เอ้า หมดแล้ว ไปเดี๋ยวไปดูอลิน องศา เอ้ย อลิน อลินกำลังมีเรื่องกับต้นกล้วยอยู่ค่ะ ฮะ ดูนางทำ ลิน ลิน ลินหนูทำอะไรอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูมีเรื่องกับต้นกล้วยอยู่ค่ะ ใช่ไหม กินเป็นไหมอ่ะ เหยียบเล่นไม่ให้แม่กินด้วย มือไหนไหนเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง อลิน เมื่อกี้พี่ไปหาทุนหัวมา ทุนหัวหลับปุ๋ยเลย เอาลุก ลุกสิ ลุกสิ อะไร โอ้ โอ้ ดูนางเหยียบ โอ้ โอ้ รุนแรง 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 อ้าว ดึง ดึง ดึงแล้วก็ทำไงต่อ กิน กินใช่ไหม เล่นยา เออ เห็นไหมพูดจารู้เรื่อง <laughs> แรงขาเล็กๆของนางสามารถเหยียบต้นกล้วย แบะได้ หนึ่งสอง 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 อึด อุ้ย ดู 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 เล่น นี่มันไม่ใช่ของกิน มันคือของเล่นของอลินเองค่ะ เอามาให้แม่กินตัวเองไม่ให้แม่นะ ตัวเองเอามาเล่น แบะ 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 กระทืบสองขา อุ้ย ดู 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 เธอทำอะไรอ่ะ ฮะ อุ้ย อุ้ย หืม ฝุ่น ลิน โอ้ อยู่ไม่ได้แล้ว ถอยก่อน โอ้ดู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  โอ้น่าเอ็นดูจังเลยทำเหมือนน่าเอ็นดูจังเลย โอ้ยออกเสียงด้วยออกเสียงด้วยทุกคนได้ยินไหมคะ เฮ้ยเฮ้ยได้ยินฟังเอาฟังชัดๆนางห้าวนางห้าว เอาไหมเอาไหมเอาไหม อุ้ยหัวนางมีต้นกล้วยด้วย อุ้ยอุ้ยเป็นฟุตบอลไปแล้วอุ้ย เดี๋ยวจะไปหาฟุตบอลมาให้เตะ อย่างทุนหัวทุนหัวก็มีฟุตบอลนะเรายังไม่มีเลยเดี๋ยวเราไปหา ดูนางเตะต้นกล้วยเอ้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 ย เยียบเละแบนตุ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ย ดำ ดำไถด้วยไถด้วย <laughs> ดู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 โอ๊ยอุ้ยเจ็บไหม อุ้ยฟาดเลยอ่ะ
นี่เรามีอันนี้นะทุกคน ไม่มีอันนี้
สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแม่ป๊อปน้องอลินด้วยนะคะบ๊ายบาย
เอ้า